ทุกเรื่อง นะครับที่มีคนปรามาส มีคนดูหมิ่นเหยียดหยามพวกเรา ผมจะบอกเลยว่า จริงๆพวกเราอะนะ อดทนอดกลั้นมานานแล้ว แต่ รอเวลา เพราะเราไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนเราถูกสกัดกั้น จากตำรวจ นะครับระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราถูกปิดกั้นเพราะว่าเขาทำงานกันเป็นทีม ทีมนี้เป็นทีมเดียวกับลุงพล นะครับเป็นทีมเดียวกับลุงพลนะคดีลุงพล ผมเนี่ยทำคดีลุงพล คู่กับอดีตผบ.ตร.ผมย่อมรู้ดีแล้วว่าข้อมูลของลุงพล นะเป็นอย่างไร ผมไปอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ นะลูกน้องผมไปฝังตัวไว้7 เดือน นะทำงานคู่กับตำรวจชุดทำคดีของอดีตผบ.ตร.นี่มาตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงวันจบนะจนกระทั่งสามารถจับลุงพลมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ ผมย่อมรู้อยู่แล้วว่าตำรวจใช้วิธีไหนนะครับในการจับลุงพลบ้านกกอกในคดีน้องชมพู่นะดังนั้นเนี่ย ชุดเนี้ย ที่ทำคดีน้องแตงโมผมรู้จักทุกคนไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจตรีวสันต์ก็รู้จักผมมาไม่ต่ำกว่า5 ปี นะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยก็รู้จักผมมาไม่ต่ำกว่า5 ปี อดีตผบ.ตร.ก็รู้จักผมมาหลายปีอย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศผมเนี่ยทำงานรับใช้บิ๊กแป๊ะจากทิพย์ชัยจินดามา รับใช้อดีตผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขมา รับใช้พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์มาอดีตผบ.ตร.รับใช้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์วิมลมา ในอดีตเนี่ยผมรับใช้เนี่ยตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยมามากกว่า10 ปี ดังนั้นในวงการตำรวจเนี่ย ไม่มีใครที่ผมไม่รู้จัก ในวงการตำรวจทั่วประเทศนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่า ผมของจริง ไม่ใช่ของเก๊ ในวงการตำรวจเขารู้ดีว่าผมอะนะครับอยู่กับใครนะทำงานอะไร แล้วก็รู้จักผู้ใหญ่ขนาดไหน ผมไม่จำเป็นจะต้องไปโรงพักเหมือนพวก น้องๆแต่ละคน ผมแค่โทรศัพท์ไปตำรวจเขาก็ยอมทำให้อยู่แล้วในการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเช่นวันนี้ ผมโทรไปหาผู้การนครบาล 3นะเรื่อง สุพจน์ลักปืนของกลางไป6 กระบอกไปขาย วันนี้ผมได้รับคำตอบเมื่อตอน 4 โมงเย็น ผมโทรไปตอนบ่ายโมง 4 โมงเย็นเนี่ย ผมทราบว่าร้อยตำรวจสุพจน์เนี่ยโทรไปหาผู้เสียหายพรุ่งนี้นัดกันให้มาเอาตังค่าปืน 55,000 นะเพื่อที่จะแลกกับการไม่ดำเนินคดีตั้งกรรมการสอบแต่ผมขอโทษดีครับ นะ ผมโทรปั๊บ มีผลทันที ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่า คดีทุกคดีเนี่ยผมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมา10 กว่าปีเนี่ย มากกว่า 6,000 เคสนะครับแต่ผมไม่เคยออกหน้าผมไม่เคยต้องสร้างภาพนะผมช่วยเหลือที่เป็นแพะเนี่ย มานับไม่ถ้วนนะคดีน้องนักศึกษาสอบ นะครับสถาบันสวนสุนันทา นะ ตกเป็นเหยื่อของ แก๊งที่ส่งยาเสพติดทางไปรษณีย์ นะครับนำบัตรประชาชนของน้องที่ตกหล่น ไปส่งยาเสพติดในภาคใต้10 กว่าจังหวัด น้องคนนี้ถูกขังคุกอยู่ที่เรือนจำนครศรีธรรมราช ผมใช้เวลาเพียงแค่7 วัน สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถเอาผลของคนร้ายตัวจริงที่รับสารภาพว่าเก็บบัตรประชาชนของน้องคนนี้ได้และเป็นผู้ส่งยาเสพติดเนี่ยสามารถช่วยเหลือเด็กที่อยู่สถาบันสวนสุนันทาเนี่ย นะครับ7 วันออกจากเรือนจำ แล้วก็มาเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ ผมช่วย นะ พนักงาน ทำความสะอาด นะ ที่ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการส่งยาเสพติดผ่านเคอรี่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วเจ้าของร้านเคอรี่แม่สายเนี่ย นะ ชี้ผิดคน ชี้ตัวผิดคน ตำรวจปชปสเนี่ยนะจับ ติดคุกฟรี2 ปี 7 เดือน ผมก็ทำให้ศาล ยกฟ้องได้แล้วก็ ให้มาเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ นะ คดีน้องหญิงเนี่ยนะครับคดี น้องหญิงก็เหมือนกันจากคดีประมาทเป็นคดีฆาตกรรม คดีลาลาเบล คดีพิตตี้วาวานะ ผมสามารถฟ้องโรงพยาบาลพระราม2โรงพยาบาลเปาโลผลโยธิน นะครับให้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาทนะแล้วก็เอาผิดกับหมอพยาบาลได้นะครับจนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาชั้นต้นตัดสินจำคุกต่อมามีการเยียวยามา500,000ให้กับผู้เสียชีวิตนะผมก็ไม่ได้ใจเพราะผมเองไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาผิดคุณหมอและพยาบาลเพราะถือว่า ท่านอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะผมดูเจตนาของคนที่กระทำความผิดด้วยว่า เขามีเจตนาหรือไม่มีเจตนาถ้าเป็นมือปืนอาชีพอันนี้ถือว่ามีเจตนารับจ้างฆ่าคนไอ้อย่างเงี้ย ต้องไม่มีความเมตตาปราณีกันคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเงี้ยต้องไม่มีความเมตตาปราณีกันถ้าคนที่ขับรถชนคนตายนะครับอันนี้ผมถือว่าไม่มีใครอยากขับรถชนคนตายหรอกเป็นอุบัติเหตุที่สุดวิสัยอันนี้ผมว่าถ้าเขาได้รับการเยียวยามันก็น่าจะเพียงพอต่อการที่ต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่า เรียกเขาเอาจนแบบเขาไม่มีจะจ่ายก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมเข้าใจเรื่องของการเยียวยาด้านมนุษยธรรมนะ ทุกอย่างคือถ้าเขามีเจตนาชน เพื่อต้องการให้ตายไอ้อย่างเงี้ยถือว่ามึงใช้ไม่ได้ต้องเอาผิดสถานหนัก นะครับกฎหมายทุกอย่าง มีการละเว้นนะครับกฎหมายทุกชนิด นะ ต้องดูเจตนาของผู้กระทำความผิดถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจกระทำความผิด เราก็ต้องดูเจตนาถ้าเขาเยียวยา รู้จักคำว่าขอโทษรู้จักคำว่าเยียวยากฎหมายก็ต้องให้อภัยกับบุคคลคนนั้นแต่ถ้ากฎหมายเนี่ยนะครับจะเล่นงานทุกคนโดยไม่คำนึงว่าเขารู้สึกสำนึกผิดเขาไม่ได้มีเจตนาและจะเข้าคุกเข้าตารางผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมต่อคนที่ไม่ได้เจตนากระทำความผิดนะ แต่หากว่าเขาเจตนาขับรถชนคนให้ตายอย่างเงี้ยถือว่าเจตนากระทำความผิดต้องเอาไว้ติดคุกหรือคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับอันนี้ก็ต้องมาเอาไว้คนที่ยิงคนตายเป็นมือปืนรับจ้างอย่างเงี้ยไม่ควรเอาไว้แต่หากว่าไปเจอกันทะเลาะกันแล้วยิงกันผมถือว่าถ้าเขามีการเยียวยานะครับโทษไม่จำเป็นจะต้องประหารชีวิตหรอกครับอย่างน้อยสุดคือนะถ้าเขารู้จักคำว่าขอโทษเยียวยาก็ว่าไปตามกฎหมายที่ทั้งสองฝ่ายได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกันนะ ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราทำงานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมา10 กว่าปีนะครับผมยึดหลัก ยึดมั่นในเรื่องนี้แล้วก็ยึดมั่น ในสิ่งที่ผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด แต่นั้นนะครับ คนบนเรืออย่าเพิ่งดีใจไปนะ คุณยังไงคุณต้องมีของแถมแน่นอน ผมทำงาน ไม่ใช่ผมไม่มีเป้าหมายในการทำคดีแตงโม ผมมีเป้าหมายในการเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐผมก็ต้องมีเอาผิดกับคนบนเรือด้วยการเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอยู่แล้วและสำคัญที่สุดคือเจ้าของอู่ต่างๆคนที่มาให้การต่างๆที่ให้การเท็จแล้วยืนยันว่าน้องแตงโมโดนใบพัดเรือไอ้คนพวกนี้นะครับนะสมควรจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานในการเบิกความเท็จต่อเจ้าพนักงานดังนั้นพวกนี้ผมถือว่าคุณกล้าโกหก ผมก็ต้องเอาหลักฐานทุกอย่าง มัดคุณและต้องดำเนินคดีกับคุณ ถึงแม้ นะคุณจะฟ้องผม ผมก็ไม่เคยกลัวเพราะผมโดนมากว่า300คดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ถ้าผมต้องติดคุกติดตารางก็ไม่ว่ากัน นะถ้าผมแพ้ นะแต่ผมถือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่อยากให้เป็นตัวอย่างแม้กระทั่งเด็กผู้หญิงที่มาโกหกเพื่อนว่าถูกชายสองคนล่วงละเมิดทางเพศจี้ไปกระทำข่มขืนเนี่ยที่บางสะพานน้อยผมก็บอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็หาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะครับผมถือว่าคนคนนี้กล้าโกหกเพื่อนก็ต้องไม่ควรเอาไว้อยู่ในสังคมไม่อยากให้เป็นตัวอย่างชั้นเลวในการหลอกลวงคนในการหลอกลวงเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องมีภาระในการมาช่วยเหลือเหยื่อซึ่งเหยื่อบางคนจำเป็นต้องให้การช่วยเหลือแต่มาเจอคนแบบนี้มันต้องลงโทษสถานหนักไม่ควรให้มีที่อยู่นะครับนะในสังคมด้วยซ้ำไปเพราะถือว่าคุณกล้าโกหกเอาความสนุกของคุณ โดยที่คุณเนี่ยไม่คำนึงเลยว่าคนอื่นเขาจะทุกข์ร้อนยังไงผมอดหลับอดนอนตำรวจอดหลับอดนอนมาช่วยเหลือคุณแต่คุณกลับไปเรื่องขบขันไปเรื่องลวงโลกดังนั้นเนี่ยทุกเรื่อง อยากจะบอกว่าเราไม่ปล่อยเอาไว้นะครับนะผมบอกให้เลยว่าทุกคนผมจะไม่ปล่อยเอาไว้ คนบนเรือเนี่ยผมได้ยินแซนพูดว่า ท้าทายผมใน TikTok ว่า คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเล่นกับใคร ผมอยากจะบอกแซน นะกับพวกด้วยว่า เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงกำลังเล่นกับใคร นะ นายแซน กูจะบอกเลยว่ามึงเดี๋ยวมึงจะรู้เลยว่ามึงกำลังเล่นกับใคร นะ พวกมึงเนี่ยถือว่ามีเงิน พวกมึงเนี่ยถือว่า มีพ่อแม่ดี รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะ นายปอเนี่ย รู้จักกับสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ รู้จักกับพีรพันธ์สารีริวิภาค รู้จักกับไผ่ลิกรู้จักกับชนสวัสดิ์อัศวเหม รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมาก นายโรเบิร์ตเนี่ยรู้จักกับพวกลุงนะ นายแซนเนี่ยนะ รู้จักกับ ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายปอเนี่ยพ่อตาเนี่ยเป็นอดีตนะครับอยู่ภาค8นะรู้จักอดีตผบ.ตร.รู้จักกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเอาง่ายๆพ่อตานายปอ